สวัสดีครับ มื้อนี้ CEO ใหญ่นะครับ ลงจัดการเฮ็ดเองด้วยตัวเองเลยนะครับ สั่งลูกน้องแล้วคือสิบ่ไหว เพราะว่าเขาเฮ็ดนำบ่เป็นนะครับ ต้องได้ลงสนามเองเลยมื้อนี้ หลังจากที่คาเฟ่นะครับ เปิดมาหลายโซนแล้วก็เหลือเป็นโซนสุดท้ายนะครับ ที่เฮากำลังจะเปิดเร็วๆนี้ นั่นก็คือสนามยิงปืนบีบีกันนะครับ เป็นปืนบีบีกันไฟฟ้านะครับ หลังจากที่ผู้จัดการบ่ได้อยู่นะครับ ดนนะ ก็จะเฮ็ดเองแหละตั๊วบาดเนี่ยนะครับ มื้อนี้แต่งโตมาเต็มยศครับพี่น้อง ใส่หมวก ทาครีมกันแดดอย่างดี ลงสนามแดดก็ฮ้อนฮ้อน หน้าไหม้ดำก่ำเลย ทำการเฮ็ดที่กั้นครับนะครับ เวลาเข้าเป็นคู่ยิงเป็นคู่มันจะได้ม่วนๆเนาะ จะบ่เห็นหน้ากันพี่น้อง แดดก็บ่ส่องนะครับ ผู้จัดการเฮ็ดเองออกแบบเองนะครับนะ ตั้งแต่สากกะเบือยันเรือรบครับ ลูกน้องก็จับซอยนะครับ เจ้าของก็ปีนขึ้นปีนลง ลูกน้องก็สบายคัก โอ้ย เกิดชาติหน้าให้กูมีแน่เด้อ เจ้านายแนวนี้เด้อพี่น้องเอ้ย ยิงเองเฮ็ดเองเบิด มือบาดมือถลอกปอกเปิกนะครับ ใส่เป็นแน่บ่เป็นแน่ก็ตามภาษานะครับ ครูพักลักจำเบิ่งเอาในยูทูบ สนามยิงปืนบีบีกันนะครับ เป็นความชอบส่วนบุคคลนะครับ อยากให้แบบเอาความชอบมาเป็นอาชีพนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยคาเฟ่เราก็มีหลายโซน มีทั้งโซนบ่อตกปลา โซน ATV นะครับ ผมมักจะเอาสิ่งที่มีอยู่นะครับ มาสร้างให้มันเป็นยังไงอะ อาชีพนะครับ ก็คือเป็นของพวกบีบีกันเนี่ย ผมก็ซื้อมาเล่นนะครับ ก็อยากให้มันเป็นอาชีพนะ ก็ไม่ใช่เป็นอาวุธสงครามหรืออันตรายนะครับ บีบีกันก็คือปืนของเล่นนั่นแหละครับ อันนี้ก็เอาไม้พาเลทนะครับที่มีอยู่นะครับ หลังจากที่เราทำการก่อสร้างเสร็จไม้พาเลทเก็บไว้นะครับ ที่เหลือก็เอามาทำตกแต่งนะครับ เป็นคล้ายๆ เป็นแบบเหมือนคล้ายๆลังโจรนะครับ ฟีลเหมือนสนามยิงปืนแบบต่างประเทศนะครับ ผู้จัดการก็จัดการเองนะครับ ลงทุนซื้อนั่นซื้อนี่มาไว้อย่างดีนะครับ ผมเฮ็ดเองออกแบบเอง คลิปวิดีโออาจจะเห็นว่ามันเป็นแค่เวลาสั้นๆนะครับ 4-5 นาทีนะครับ แต่ทำจริงอะตั้งแต่ 10 โมงเช้าจนถึงเนี่ยนะฮะ ผมหากันเลิกงานเนี่ยครับ เกือบทุ่มนะ ก็พยายามรีบอยู่นะครับ ออกแบบไปแล้วก็รื้อใหม่ ออกแบบทำใหม่นะครับ ถ้ามันไม่ตรงสเปคหรือไม่สวยเข้าตานะครับ ผมก็รื้อใหม่ สั่งรื้อใหม่นะครับ อยากจะให้มันออกมาสวยงามนะครับ เป็นศิลปะที่ผมชอบ เป็นผลงานของผมจริงๆอะนะครับ มันมาจากความรู้สึกนะครับ จริงๆอ่ะพื้นฐานพื้นเพบ่แม่นช่างเลยจักเม็ดนะครับ เรียนจบมาไปสมัครก่อสร้างเขาก็ไม่เอานะครับ เพราะว่าวุฒิ ปวส. แต่มีความชอบด้านงาน DIY การดีไซน์ออกแบบตกแต่งนะครับ นี่ผมทำเองทุกขั้นตอนนะครับ คลิปนี้ก็บันทึกไว้นะครับ เพื่อให้ดูว่านี่นะฮะ คนเรามันต้องเก่งทุกด้านจริงๆ นี่ตั้งแต่ผนังกั้นนะครับ วิธีแก้หรือคือเราใช้วัสดุที่มีอยู่นะครับ เอามาทำนะครับ ส่วนใหญ่ก็ซื้อเป็นบางส่วนนะครับ ก็ลงทุนไม่เยอะครับ โซนนี้นะ เพราะว่ามันมีเค้าโครงเดิมอยู่แล้วนะครับพี่น้อง นี่อันนี้ก็พลาดนะครับ ไปซื้ออยู่โกลบอลนะครับพลาดนะครับ ไปหยิบเอาไม้ซักพี่น้องเอ้ยตกแผ่นอันหาแผ่น900กว่าบาท โอ้ประมาณ1,600 <laughs> วันนี้ช่างสีก็มานะครับ งานเพ้นกำแพงนะ ผมมันเด็กเก่านะครับ เพ้นกำแพงนะครับ งานสีก็พอได้อยู่นะ ครับก็เป็นความชอบเนาะออกแบบเองดูใน YouTube บ้างอะไรบ้างนะครับเก็บไอเดียก็คือไม่ได้คิดมานะครับ ก็คือไอเดียมาชั่วโมงนั้นนาทีนั้นก็ทำเลยนะครับนะฮะลงมือทำอันนี้ก็เขียนหมายเลขนะครับ เพื่อจะได้ลูกค้าจะได้เข้าแบบช่องถูกนะครับ หมายเลข1ลูกค้าคนนี้หมายเลข1เข้าช่องหมายเลข2เข้าหมายเลข3อย่างนี้นะครับนะไอ้ที่เห็นเป็นไม้กั้นอย่างนี้ก็คือเราจะมีเป้าให้ยิงนะครับ เป็นกระป๋องนะครับ และก็เป็นเป้าอยู่ด้านล่างนะครับนี่อันนี้ผมก็เน้นนะครับใช้สีแดงตัดกับสีเหลืองเพื่อให้ตัวเลขนั้นโดดเด่นชัดเจนนะครับนะก็งานสีก็พอได้อยู่นะครับ ก็ถือว่าดำเนินการไปถึง 60-70% แล้วเหลือตกแต่งนิดหน่อยเดี๋ยวพรุ่งนี้จะถ่ายให้ดูนะครับว่าสวยแค่ไหนนะครับ อย่าลืมมาใช้บริการนะครับ